มื้อนั้นข้อยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่น เบิ่งคุณพี่ขุนมื้อ มื้อนั้นข้อยก็เข้าไปเบิ่งเลา เข้าไปเบิ่งพี่ขุนอยู่มื้อนี้ นี่บ่ได้ไปเบิ่งพี่ขุนแล้วมื้อนี้ เข้าไปเป็นบางครั้งบางคราวกับพี่ขุนก็ได้หวัดดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อเฝ้าพี่ขุนโพนทราย <laughs> มื้อวานนี่ข้อยขึ้นช่องอันนั่นมื้อนี้ข้อยขึ้นสองช่องขึ้นช่องอันป้าดวงสองกับอัน Duangduean Phromsamut ข้อยใช้ชื่อนามสกุลจริงเข้าไปเฮ็ดช่อง YouTube เด้อพี่น้องคนจั่งค่อยสิรู้จัก อันช่องใหญ่ข้อยเนี่ยช่องนี้ข้อยผ่านสร้างรายได้แล้วใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยใช้คำว่า Duangduean Phromsamut ผู้ลางคนอ่านว่า Duangduean Phromsamut พะนะ <laughs> ข้อยเลยว่าบ่แม่นอ่านว่าพรหมสมุทรว่าซั้นดอกก็คือกันกับคนอ่านสามารถนั่นล่ะแบบเดียวกันกับอ่านว่าอั่นอันอันอันพรหมจั่งซั้นล่ะอ่านว่าอั่นของข้อยอั่นมันใช้ว่าพรหมสมุทรมันเป็นตัวอั่นอันนั้นเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณแต้มขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อข้อยก็อั่นอันอีกช่องหนึ่งข้อยบ่ทันได้อั่นผ่านอยู่สองช่องบ่ทันผ่านช่องนี้บ่ทันผ่านนี่ข้อยบ่ทันไปเติมเน็ตอยู่ <laughs> หลายมื้อแล้ว <laughs> ปานนี้อั่นชั่วโมงข้อยลดลงจาดๆซะได้บ่ข้อยบ่ได้ไปเติม <laughs> เออข้อยบ่ได้ปลดกุญแจเจ้าออกเพราะว่าอั่นมื้อวานนี่ข้อยถูกป่วนช่องข้อยก็เลยไปปลดกุญแจออกเป็นบางคนดอกบางคนข้อยก็บ่ปลดดอกอันข้อยปลดออกเป็นบางคนเพราะว่าข้อยรู้แล้วว่าผู้ใดมาป่วนช่องข้อยมื้อวานข้อยเข้าไปตรวจสอบข้อยเลยอั่น <coughs> เฮ็ดคลิปอั่นออกไปบอกอั่นเฮ็ดคลิปบอกพี่น้องว่าเวลาอั่นเราอยากปลดกุญแจเราปลดแบบใดข้อยก็เลยเฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปไปเฮ็ดก้มเฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดดอกพี่น้องบอกให้วิธีวิธีเข้าไปปลดกุญแจในหลังบ้าน <coughs> ผู้ใดป่วนเราก็รู้จักดอกบ่ยากดอกเพราะว่า เอ ไอ เขาอั่นอันนั้นตรวจสอบได้ เอ ไอ เขาเก่งกะด้อมันเป็นแบบฟอร์มของเขาเขามีหม้องตรวจสอบคือกันกับอั่น Facebook ล่ะ Facebook ก็มีหม้องตรวจสอบคือกันหม้อง YouTube ก็มีหม้องตรวจสอบพี่น้องบ่ยากเฮ็ดคือข้อยว่าล่ะเฮ็ดไปโลดเดี๋ยวก็นั่นรู้แล้วก็เสยไว้ <laughs> อดบ่ได้ก็ฟาดโลด <laughs> รู้แล้วก็เสยไว้อดบ่ได้ก็ฟาดโลด <laughs> เว้าไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้าก็บ่ได้หัว <laughs> แต่อยากหัวแรงเว้ามาก็ได้ อันเลาเลาผ่านแล้วตั่วพ่อใหญ่ขุนพลเลาผ่านแล้วพ่อใหญ่ขุนนั่นขุนโพนขุนโพนเนาะขุนโพนขุนโพนทราย เลาเลาผ่านแล้ว บ่รู้ว่าอั่นเลาไปเฮ็ดเรียวเลาอั่นได้เงินเรียวไปบุนี่ของข้อยบ่ทันได้อยู่ แต่ว่ามีคนไปโยนเหรียญให้ข้อยอยู่โอ้โยนอันนั้นให้ข้อยอยู่โยนอั่นดาวให้ข้อยอยู่ ของข้อยอั่นก็บ่ทันได้อั่นผ่านคือกันน่ะ ผ่านแต่ดาวซื่อซื่อ โฆษณา สตรีมก็บ่ทันได้โฆษณาเรียวก็บ่ทันได้ได้แต่ผ่านดาวกับอั่น อั่นผ่านสมาชิกซื่อซื่อ ของข้อยเหลืออยู่สองขั้นตอนของข้อยข้อยสิผ่าน อันนั้นอันดาวนั่นเขาโยนให้คันข้อยครบร้อยดาวข้อยก็ได้เงินคือเก่าล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าข้อยบ่ทันได้ได้สตรีมคันข้อยได้สตรีมกับได้อั่น ได้อิหยังอีกอันหนึ่งนะอัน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 โฆษณาเรียวน่ะ ข้อยยังค่อยสิผ่าน ผ่านเบิดซุข้อว่าซั่นเถาะ นั่นข้อยผ่านมาสามข้อแล้ว คันข้อยผ่านนั่นนั่นข้อยก็ยังค่อยสิได้เงินทางพู้น ตอนนี้ได้อั่น ห้าเหรียญติห้าเหรียญกว่าก็สิพอหกเหรียญนั่นล่ะตอนนี้ห้าเหรียญกว่ากว่าก็สิพอหกเหรียญ เขาว่าเฮ็ดทางพู้นดีบ่ว่าซั้นก็เลยลองเบิ่ง อันใดดีก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องบ่ให้คนได้ตั๋วได้ เฮ็ดไปซั้นล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตามกะเยิมล่ะพี่น้องหวัดดี